ค่ากระทำการแทน คือค่าใช้จ่ายที่กิจการเรียกเก็บจากลูกค้าเพื่อนำไปจ่ายแทน เช่น สำนักงานบัญชีที่เรียกเก็บค่าภาษีต่างๆ เพื่อนำไปจ่ายกรมสรรพากรแทน ซึ่งใน EP นี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการออกเอกสารและบันทึกบัญชีค่ากระทำการแทนกันค่ะ ซึ่ง NEXTTO สามารถออกเอกสารขายรวมกับค่ากระทำการแทน หรือออกเอกสารเก็บค่ากระทำการแทนเพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ลำดับแรกจะเป็นการสร้างเอกสารขายรวมกับค่ากระทำการแทนนะคะ ให้เลือกเมนูรายรับ ไปที่หมวดขายเชื่อบริการ จากนั้นเลือกเมนูใบแจ้งหนี้ และคลิกเพิ่มเพื่อสร้างเอกสารค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วระบบจะรันเลขที่เอกสารไว้ให้ โดยเอกสารนี้จะขึ้นต้นด้วย SVM ค่ะ จากนั้นให้ระบุข้อมูลสำคัญของเอกสาร วันที่เอกสาร ชื่อลูกค้า และประเภทภาษี ถัดมาให้คลิกที่รหัสสินค้าเพื่อเลือกค่าบริการทำบัญชี และใส่จำนวนเงินค่าบริการค่ะ ส่วนค่าภาษีต่างๆ ที่สำนักงานบัญชีต้องเรียกเก็บลูกค้าเพื่อนำไปจ่ายกรมสรรพากรแทน ให้คลิกที่แถบค่ากระทำการแทนค่ะ ให้คลิกที่คำว่าค่ากระทำการแทน เลือกรายการค่ากระทำการแทนที่ต้องการเรียกเก็บจากลูกค้า จากนั้นทำการกรอกรายละเอียดและใส่จำนวนเงินค่ะ เรียบร้อยแล้วให้คลิกที่บันทึก ระบบจะพากลับมาหน้ารายการเอกสาร ถ้าต้องการพิมพ์ใบแจ้งหนี้ ให้คลิกที่จุด 3 จุดท้ายรายการและเลือกพิมพ์ค่ะ เมื่อเราดูที่เอกสารใบแจ้งหนี้ จะพบว่าข้อมูลถูกแยกคอลัมน์เป็นค่าบริการทำบัญชี และค่ากระทำการแทนอย่างชัดเจน พร้อมคำนวณเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายสุทธิให้ค่ะ เมื่อลูกค้าชำระค่าบริการและค่ากระทำการแทนเข้ามาแล้ว ให้ไปที่เมนูรายรับ ไปที่หมวดขายเชื่อบริการ จากนั้นเลือกใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษี และคลิกเพิ่มเพื่อสร้างเอกสารค่ะ ให้คลิกที่ช่องเอกสารอ้างอิง และเลือกใบแจ้งหนี้ที่ลูกค้าชำระเงินเข้ามา ระบบจะทำการดึงค่าบริการทำบัญชีและค่ากระทำการแทนมาให้อัตโนมัติ ในกรณีที่ลูกค้าชำระค่ากระทำการแทนมาไม่ครบ สามารถลบรายการออกได้ โดยคลิกที่เครื่องหมายกากบาทท้ายรายการค่ะ จากนั้นเลือกช่องทางการรับเงินโดยติ๊กเครื่องหมายถูกและกรอกจำนวนเงินค่ะ ซึ่งเราสามารถรับชำระเงินมากกว่า 1 ช่องทางในเอกสารใบเดียวได้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วคลิกบันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะพากลับมาหน้ารายการเอกสาร ถ้าต้องการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษี ให้คลิกที่จุด 3 จุดท้ายรายการและเลือกพิมพ์ค่ะ ถัดไปจะเป็นการออกใบแจ้งหนี้ที่เรียกเก็บค่ากระทำการแทนเพียงอย่างเดียวนะคะ ให้เลือกเมนูรายรับ ไปที่หมวดขายเชื่อบริการ จากนั้นเลือกเมนูใบแจ้งหนี้และคลิกเพิ่มเพื่อสร้างเอกสารค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะพบว่าระบบได้ทำการรันเลขที่เอกสารไว้ให้ ซึ่งจะขึ้นต้นด้วย SVM ค่ะ จากนั้นให้ระบุข้อมูลสำคัญของเอกสาร วันที่เอกสาร และชื่อลูกค้าค่ะ คลิกที่แถบค่ากระทำการแทน เลือกรายการค่ากระทำการแทนที่ต้องการเรียกเก็บจากลูกค้า จากนั้นทำการกรอกรายละเอียดและใส่จำนวนเงินค่ะ เรียบร้อยแล้วให้คลิกที่บันทึก ระบบจะพากลับมาหน้ารายการเอกสาร ถ้าต้องการพิมพ์ใบแจ้งหนี้ ให้คลิกที่จุด 3 จุดท้ายรายการแล้วเลือกพิมพ์ค่ะ เมื่อเรามาดูที่เอกสารใบแจ้งหนี้ จะพบว่าข้อมูลถูกระบุที่คอลัมน์ค่ากระทำการแทน พร้อมคำนวณเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายสุทธิให้ค่ะ เมื่อลูกค้าชำระค่ากระทำการแทนเข้ามาแล้ว ให้ไปที่เมนูรายรับ ไปที่หมวดขายเชื่อบริการ จากนั้นเลือกใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษี และคลิกเพิ่มเพื่อสร้างเอกสารค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะพบว่าระบบได้ทำการรันเลขที่เอกสารไว้ให้อัตโนมัติ ซึ่งจะขึ้นต้นด้วย RVM ค่ะ ถัดมาให้คลิกที่ช่องเอกสารอ้างอิง และเลือกใบแจ้งหนี้ที่ระบุเฉพาะค่ากระทำการแทนเพียงอย่างเดียวที่ลูกค้าชำระเงินเข้ามา จากนั้นระบบจะทำการดึงข้อมูลมาให้อัตโนมัติ ให้สังเกตเลขที่เอกสารจะถูกเปลี่ยนจาก RVM เป็น AOB และหัวเอกสารจะแสดงเป็นใบเสร็จรับเงินเท่านั้นค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าชำระค่ากระทำการแทนมาไม่ครบ สามารถลบรายการออกได้ โดยคลิกที่เครื่องหมายกากบาทท้ายรายการค่ะ จากนั้นเลือกช่องทางการรับเงินโดยติ๊กเครื่องหมายถูกและกรอกจำนวนเงินค่ะ ซึ่งเราสามารถรับชำระเงินมากกว่า 1 ช่องทางในเอกสารใบเดียวได้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้คลิกบันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะพากลับมาหน้ารายการเอกสาร หากต้องการพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน ให้คลิกที่จุด 3 จุดท้ายรายการ จากนั้นคลิกที่คำว่าพิมพ์ค่ะ ขั้นตอนถัดไป เมื่อสำนักงานบัญชีต้องการเบิกเงินไปชำระ ให้คลิกไปที่กระทำการแทนค้างจ่าย ระบบจะแสดงรายการค่ากระทำการแทนที่ลูกค้าชำระเงินมาแล้ว แต่สำนักงานบัญชียังไม่ได้นำไปจ่ายให้ค่ะ ให้คลิกเลือกรายการที่ต้องการนำไปจ่าย โดยสามารถค้นหาด้วยชื่อลูกค้าหรือประเภทค่ากระทำการแทนได้ เมื่อเลือกรายการแล้วให้คลิกถัดไป ระบบจะแสดงยอดเงินที่ต้องเบิกในแต่ละรายการ เช่น จ่ายค่าภงร1จากนั้นเลือกช่องทางการชำระเงิน โดยติ๊กเครื่องหมายถูกและกรอกจำนวนเงิน ซึ่งเราสามารถรับชำระเงินมากกว่า 1 ช่องทางในเอกสารใบเดียวได้ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้คลิกบันทึก ระบบจะแสดงหน้ารายการเอกสาร ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะแสดงเฉพาะรายการที่ยังไม่ได้ชำระเท่านั้น ส่วนรายการที่ได้ชำระแล้วจะหายไปค่ะสำหรับขั้นตอนการออกเอกสารและบันทึกบัญชีค่ากระทำการแทนก็จบลงเพียงเท่านี้ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยในการใช้งาน สามารถติดต่อสอบถามพวกเรา NEXTTO ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ พวกเรายินดีให้บริการค่ะ